อันนี้คือจริงจังนะ
น่าสงสาร
อืม
ผักก็ไม่ค่อยจะกิน
ใช่ ผีตัวนี้นะคะมีชื่อว่าโจเซฟคราฟนะคะ
โจเซฟ
เราต้องใช้ไม้กางเขนนะคะ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ถ่ายรูปผีครับผม
โจเซฟ โจสตาร์
เออไฟอยู่ข้างบนค่ะ
โจเซฟโจคราฟ
เดี๋ยวไปเปิดไฟด้วยกันละกันสามคนเลย
ฉันอยากได้เนี่ย อี เอ็ม เอฟ ดีกว่า
ให้ผมลองเปิดกล้องดูได้เผื่อเจอ ghost orb
เอ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเหมือนครั้งที่แล้วลองเปิดกล้องเล่นๆเอาเจอ ghost orb
เออ พี่กิตนี่มีดวงเรื่องของการหาผีมากเลยนะ ตั้งกล้องทีก็เจอ Ghost Orb ใช้ไอตัวที่วัดอุณหภูมินะคะ ก็จะเจอแบบอุณหภูมิห้องนั้นเลยอะไรอย่างนี้
อืม
jubjang ขึ้นไปด้านบนเหรอ แกเปิดไฟตรงไหนอะ
ใช่ เอ่อ ห้อง ห้องพัสดีค่ะ
โอเค
เฮ้ย นั่น ghost orb หรือเปล่า
เฮ้ย
ห้องไหน?
ghost orb อยู่ห้องพัสดีครับ หรือว่าห้อง cafeteria วะเนี่ย มันอยู่ชั้นสองอะอยู่ตรงกระจกชั้นสองอะ
ไอใช่ห้องที่เราเคยเจอหรือเปล่า
เฮ้ย
ไอที่มันแบบเหมือนเป็นห้องเชื่อมอะเฮ้ยถามจริง
พี่เข้ามาดิ
พี่กิจเจอเลยเหรอ
ขึ้นมา อย่าให้แจงอยู่คนเดียวดิ
เนี่ยพี่เจออยู่เนี่ยห้อง cafeteria มันอยู่ชั้นสองเนี่ยผมดูขอดูหลายๆที่ก่อนนะฮะ ผมเห็นอยู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คเดี๋ยวไปเช็คตรงนั้นดีกว่าปะ
คือมุมมุมมุมกล้องของ cafeteria เห็นอยู่บนชั้นสอง
เฮ้ยหรือว่าจะอยู่ตรงคุกหรือเปล่า มันต้องอยู่ดูก่อนว่ามันอยู่โซนไหน
อยู่ห้องไอ้นั่นแน่เลย ไอ้ห้องที่มันโล่งๆอ่ะ ห้องควบคุมอ่ะ
ฉันว่ามันอยู่ห้องเชื่อม
อ่า
นะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปนะคะ jubjang พี่มาแล้ว
น่าอยู่ตรงห้องเชื่อมว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยได้อยู่ห้องนี้
เนี่ยเนี่ยฉันว่าอยู่ห้องนี้แน่เลย
เออนั่นน่ะมีคนเออ
ในในห้องเชื่อมเนี่ย
มีคนเดินเข้าไปห้องนั้นน่ะ เออ นั่นน่ะ ห้องนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูลองเอาไอ้นี่ลองเอาอี
อุ้ย
เอ็ม เอฟ
อุ้ย ใช่เลย
เฮ้ยอะไร
เอฟดัง สาม
โอ้กันก็ถูกต้องครับ
เฮ้ยพี่กิตสุดยอดอะ
เปิดไฟก่อนเลยครับผม
สุดยอดครับ
ghost orb หนึ่ง
อี เอ็ม เอฟสามครับผม เจอแล้ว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 
ไม่ต้องตั้งกล้องเลย ปิดกล้องทิ้งไป
ถือว่ากล้องวงจรปิดของที่นี่นี่ดีมากเลยนะ
เห็นเลย
สามารถทำให้เราตรวจพบสิ่งแปลกปลอม สิ่งแปลกปลอมได้เลย
อุ๊ย
มีเสียงตุ้มหนึ่งตุ้มด้วยเมื่อกี้ โอเคครับ ถึงเวลาการเอาของแล้ว ถือว่าห้องที่เราเจอผีเนี่ย ใกล้กับรถของเรามากนะคะ หาของแล้วก็เอาของมาได้ น่าจะไปสบายๆเลยอะ
เหลืออะไรอีกนะ crucifix อี เอ็ม เอฟ ไปแล้ว
ใช่ครับ เอาหนังสือแล้วก็เอาไฟม่วงด้วยครับ
งั้นเราออกไปครับ
เอากล้อง กล้องไม่ต้องแล้วมั้ง
กล้องกล้องกล้อง
มีใช่ไหมกดออฟคือมีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
มีร้อยเปอร์เซ็นต์มีร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคครับผม
ลองหาดูกันได้
มาครับ
เอาอะไรไปอีกไหมั
สวัสดีคร บ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผม
แต่แจ้งสมุดกับไฟม่วงไปเหมือนเดิมแล้วกัน
พรุ่งนี้ไลฟ์ได้ไหมพรุ่งนี้พี่แป้งไปทำงานนะคะไลฟ์ไม่ได้แต่ว่ามีคลิปครับ
พี่เอาแท่ง พี่เอาแท่งม่วงมา
โอเคได้
เอาไปทำไม
แท่งม่วงไม่ดีอ่ะ
มันก็ส่องได้เหมือนกันนะแก
ไม่เอามันไม่ชัด
เออ งั้นก็โยนทิ้งแท่งม่วงทิ้งไปชิว
ชิวเลยนะ
งั้นเอา crucifix
พี่แป้งเอา crucifix มาด้วยได้ปะคะ
เอา
อ่ะพี่หยิบ crucifix ไปแล้ว
อ่าหนูเอาเครื่องคุยผีมาละ
โอเค
น่ากลัวนะครับแต่อยากเล่นเล่นเลยเกมนี้ราคาไม่แพงด้วยเล่นได้นานๆยาวๆนะคะแต่ละด่านคือมันแบบมันจะมีผีมันจะมีอีเวนต์แตกต่างกันนะอย่างเช่นแบบเราเจอผีอย่างเงี้ยผีมันก็จะมีหลายตัวเนาะประมาณเป็นสิบตัวได้เลยนะคะจะ random กันแล้วเราก็แบบหาพวกเอ่อว่าผีมันพยายามจะสื่ออะไรกับเราผีตัวนี้เป็นแบบไหนเป็นประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือความสนุกของเกม
ขอรับ
Phasmophobia เนาะ
แย่
ไปพวกเรา
เรามาแล้วผี
เดินซ้ายเดินขวาทำให้เดินช้าลงนะครับต้องเดินเพราะฉะนั้นเดินตรงเดียว
จริงเหรอตื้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 อเออใช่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 เออ
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหนีผีอย่ากดซ้ายขวาซ้ายขวา
โอเคครับผมนี่มันเป็นเทคนิคจากจานกิจนี่นะ
มันอยู่ห้องนี้ครับ
Where are you?
ฮะก่อนนะ
What do you want?
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตบตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมเห็นกล้อง
มันอี เอ็ม เอฟมันดังตรงเนี้ย
ผมเห็นไอ้นี่จากห้องนี้นะ
ใช่เหรอ
ก็ผมเห็น ghost orb จากห้องเนี้ย
Where are you? แต่ว่าเมื่อกี้ อี เอ็ม เอฟ มันดังห้องนั้นนะจอ
ใช่อีเวนต์ดังตรงนี้เลย
อ้าวเหรอมันเชื่อมกันเปล่า
Talk to me. Give us a sign.
เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดประตูใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮะตรงไหนอะ
Give us a sign.
นี่
ตรงนี้เหรอ
ใช่เหรอมันจะเกินมาตรงนี้เลยเหรอ
เออจะได้ยินเสียงเปิดประตูกุ๊กกิ๊กอย่างนี้เลยนี่พี่ดูไม่เชื่อดูนี่
เอ้ย
กุกกิ๊กอ่าหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันมาห้องนี้ได้อ่ะ
แต่ว่ามันอยู่ตรงโถงมันน่าจะอยู่ตรงโถงนี้
ไม่หรือว่าไอ้กล้องวงจรปิดอ่ะมันอาจจะแบบเหมือนเชื่อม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 กันไปด้วยปะ
อ๋อ
อืม
Where are you?
แต่ว่าไปเอาของมาเพิ่มดีกว่า
What do you want? เฮ้ยมันจะมาถึงห้องนี้ได้เลยเหรอ Ghost Orb อะ
เดี๋ยวเราพี่อยากให้ชัวร์เอากล้องมาตั้งอีกทีดีกว่าเพราะ
เออจริง
ว่าน่าน่าจะอยู่ห้องโถงอ่ะ
What do you want? แต่ถ้าห้องโถงมันจะเข้าไปเปิดประตูข้างในได้ไงแก
อืมนั่นน่ะดิ
ตอนนี้เรากำลังสงสัยนะคะทุกคนว่าทำไมผีถึง เอ้ยเอ้ยมีเสียงเดินตู้
พี่ถ้าอยากมั่นใจเอาที่วัดอุณหภูมิวัดเลยค่ะว่าตรงไหนต่ำสุด
โอเคได้เดี๋ยวพี่วัดให้ เพราะว่าพี่กิตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอ Ghost Orb นะคะในห้องทางเชื่อมตรงนี้แต่ว่าลายนิ้วมือน้องยังไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
อืม
เป็นไปอะไรยังไง
เดี๋ยว
ตอนนี้มี ghost orb กับ
น้อง
fingerprint นะ
น้องไม่น่าจะ
พี่ตอบได้เลย
ต้องไปไหนต่อ
อีกอันหนึงเป็น Spirit Box ค่ะ Poltergeist
เอา
เอ่อจะบอกว่าทางเดินครับ
โอเคน่าจะทางเดินครับ
ทางเดินตั้งแต่ทางเชื่อมถึง ถึงด้านหน้าก่อนลูกกง
คือถ้าไปทางเดินอ่ะพี่ผีมันจะมีโอกาสเปิดประตูห้องอื่นได้เยอะไงแสดงว่ามันเป็นทางเดินทั้งชั้นเลย
อ๋ออืมใช่ใช่ทางเดินทางเดิน
เนี่ย jubjang
ทางเดินเลย
แจงมาดู
ตอนนี้เนี่ยเรามี Ghost Orb เนาะมี Fingerprint ก่อน
ไหน
แล้วก็มี
เฮ้ย
Ghost Orb
เลยเลย
ผีตัวนี้เนี่ยจะเป็น poltergeist แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าสองอย่างมันระบุมาแล้วอีกอันนึงจะเป็นอี
มุมมุมซ้ายบน
เอ็ม เอฟ ห้าเท่านั้น
ตรงหน้าต่าง
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย
แล้วตรงกลางตรงกลางหน้าต่างเห็นไหม
ทุกคนผีตัวนี้เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันสามารถที่จะโยนของได้นะคะมันจะโยนของถี่มาก
อ๋อเห็นแล้ว
แล้วก็ขยับของนู่นนี่นั่นได้อย่างอิสระเลยนะ
เห็นแล้ว
อืมอ๋อแสดงว่ามันไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องทางทางนั้นมันเป็นทาง
มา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 
ทางหน้าห้องพัสดี
ใช่
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ เราจะเริ่มการถ่ายรูปผีกันนะคะ
Crucifix เอาไปวางเพิ่มครับ Crucifix วางไม่ถูกที่พี่เปลี่ยนให้หน่อย
อ่ะพี่วางห้องห้องนี้นะตรงผัก
อ่าวางแล้ววางแล้ว crucifix วางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่กลับไปเอา
เออ
crucifix อีกที่หนึ่งแล้วกันโอ๊ยแต่ถ้ามันเกิดมานี่พี่ตายเลยนะเนี่ย
พี่พี่เอามาแล้วพี่ พี่เอามาแล้วพี่เอา crucifix มาแล้ว
crucifix มีกี่อันครับ
สองอันไง
สองครับ
โอเคโอเคได้
พี่จะเอาอะไรป้าเดี๋ยวถือขึ้นมาให้
เอ่อเอา smudge stick ก็ได้
อะไร
อะไรแป้ง
มันมานี่แน่นี่แน่ไม่ได้เห็นหรือเปล่า
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปถ่ายรูปยัง
ตายแล้ว
อุ้ยเต็ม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 เลย
เห็นไหม
ผีอะไรอ่ะ
โอ้ยแกหัวใจจะหลุดอ่ะ
ผีอะไรอ่ะ
ผีถือขวานอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ยแกหัวใจฉันจะหลุดออกมาเลยเมื่อกี้
พี่เห็นอะไรดำๆ
โหพี่ถ่ายรูปติดเลยสองรูปเลย
สุดยอดอ่ะ
โอ้ยแก โอ้ย
ตอนนี้ quest ยังขาด crucifix อย่างเดียวครับ
ตก ทุกคนตกใจไหมเมื่อกี้มันแบบมันบุ๋ยออกมาเลยอะบุ๋ย
พี่แป้งเดี๋ยวเอายาขึ้นไปให้กิน
โอเคเยี่ยม very much
ไม่มีสติเลย
คือพี่บอกเลยนะว่าเมื่อกี้มันไหลมันไหลมาแบบพรึม
สติหมด
แล้วก็ไปอยู่ตรงหน้าแกแล้วฉันก็แบบ ไม่รู้จะทำไงดีฉันรู้สึกกลัว
ผมว่ากล้องมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ มาครับเอา crucifix ไปวางเลยครับ เมื่อกี้มันเกิดตรงมุมของอีกห้องนึงเดี๋ยวหนูพาไปดูมุมที่มันเกิดเมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ในห้องในห้องนั้นใช่ไหมให้ห้องข้างหน้าใช่ไหม
เออเออที่ที่ถ่ายตรงหน้าเมื่อกี้ มุมเลย
อือนี่เลย
เฮ้ ไอผีผีเลว ไอผีเลว ตอนนี้เราต้องใช้ crucifix ในการ ลบล้างจุดเกิดของมันนะคะ ไม่รู้ว่า นางจะ โดน crucifix หรือเปล่าไม่รู้กลัวหรือเปล่าไม่รู้
อืม บอกเฉยเฉย
ตกใจเสียงค่ะพี่
เฉยเฉยๆอ่ะ
หัวใจหัวใจหนูจะหยุดเต้น
เฮ้ยประตูประตูห้องห้องเปิดครับประตูห้องเปิด
ใช่ใช่ใช่
ห้องเนี่ยห้องห้องห้องไฟเนี่ยห้องไฟเนี่ย ห้องซ้ายห้องซ้ายมือเดี๋ยวห้องซ้ายมือเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่เปิดนะ
นี่ไงเปิดอยู่นี่ไง
พี่แป้งเดี๋ยวแจงทิ้งของไว้ให้ตรงนี้อะเอายาไป
นั่นมันขวามือ
มันขวามือไหม
เอากล้องมาด้วยนะเดี๋ยวแจงลงไปดู
โอเคโอเค
quest ให้
โอเค thank you เดี๋ยวนะ ขอกินยาแป๊บนึงงับ เอาล่ะพี่กิต พี่กิตคุณทำอะไรเนี่ย
ถ่าย fingerprint
คุณออก คุณออกมา ระวังนะ มันจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ่า
แต่ที่รู้ก็คือมันเกิดตรงนี้อีเนี่ย
นี่เนี่ย
ไปไปไปกลัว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 
กล้องหมดแล้วเหรอ
อันนั้นเหลือสองลูก
กล้องวางไว้ให้ไงข้างบนน่ะ
เหลือสามเหมือนกัน
เหลือสองลูกพี่กิต
กล้องใหม่เลยพี่ไอ้ห้ารูปวางไว้ให้ข้างบนน่ะ
รู้รู้รู้แต่ว่าพี่กิตจะได้ถืออีกมือมือหนึ่งไงตกใจเสียงพี่แป้งมากกว่าค่ะ
ไว้ไหน
<laughs> อย่าตกใจ ไม่เห็นน่าตกใจเลย
อืมเย่
acting เฉยๆจริงๆ
หรอ
อ๋อ
จ้า
พี่ crucifix ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อุ้ย ใช่คุณชิฟียังไม่เสร็จคือมันไม่ออกแล้วอะจอ
อ่ะงั้นแป้งอยู่คนเดียวพี่อยู่ไกลๆหน่อย
ไม่เอาอะค่ะพี่กิต
ไม่ใช่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้เอง
ไม่อยากอยู่คนเดียว แน่ใจนะ
เอออยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่หนีไปไหนไม่หนีไปไหน
พี่กิตพี่กิตมาตรงนี้พี่กิตมา standby รอหนูตรงนี้ตรงหน้าประตูพี่กิตปิดประตูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะเข้าไปล่อผีแล้วพี่กิตเปิดให้หนูด้วยนะเข้าใจไหม
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ดิวดิวไหมดิว
เดี๋ยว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 
โอเคเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดตู
<laughs> ถ้าแกขังฉันฉันจะฆ่าแกจะเป็นผีมาหักคอแกอีกรอบหนึ่ง Where are you?
ครุกครุกครู
I wanna see you. ตอนนี้แป้งเป็นตัวล่อผีนะคะทุกคน เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ กุญแจมือเมื่อกี้มันอยู่ตรงเก้าอี้ แล้วมันถูกกระเด็นมาอยู่ตรงพื้น
อ่า
ผีตัวนี้มันร้าย
ผมได้ยินเสียงกรุกกระกับ
ผีตัวนี้มันร้ายมาก ฮัลโหล ก็ได้ มาแล้ว
แป้งพี่เปิดประตูให้แล้วแป้งเปิดประตูแล้ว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 
มาแล้ว ช่วยน้องด้วยค่ะ ช่วยน้องด้วยค่ะ
แล้วแล้วแป้งแล้วแป้งแล้วปิดประตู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 
เป็นสุค่ะ จอดูหน่อย quest เสร็จยัง
ยัง
แก แกทำไมแกไม่กลัวไม่กลัวเคหรือไง พี่กิต พวกเราจะรอ
ฮะ พี่ก็รออยู่เนี่ย
รอจนกว่ามันจะออกมา
ว่าทำไมถ่ายรูปไปแล้ว
รออยู่แล้ว
ออกมาออกมา
ออกมาแล้วมันทะลุมันทะลุประตูมันทะลุประตูหา
มันสวัสดีมันเป็นไมเคิลแจ็คสัน
อ่า
นี่เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปแบบหน้าเต็ม
โหพี่แป้งเดินเข้าหามาเลยอะดูดิพี่กิตพี่กิตแต่พี่แป้งตาย
ถ่ายรูปแบบหน้าเต็ม
เอาพี่ก็อยู่นี่ไง
มันเป็นมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
หน้าหนอง
ทำไมมันเมาอย่างนี้ไอ้ทางโค้ง
อย่า
โอ๊
อย่ากด เอ ดี อย่ากด เอดี
ย
แป้งอย่ากด เอ ดี บอกแล้วอย่ากด เอ ดี
โถ่เอ๊ย
หนูอะเดินเข้าไปเพื่อที่จะถ่ายรูปมันอย่างชัดเจน
อืม บอกแล้วว่าอย่ากด เอดี
พี่เดินเข้าไปซะแบบว่าต่อหน้ามันเลยอะ
เนี่ย
งั้นพี่กิตกลับบ้าน
โอเคครับเป็นโปรตุไกส์ครับผม
เรียบร้อยนะครับผมการต่อสู้กับผีเมื่อกี้แป้งนี่คือแบบสาดแฟลชใส่หน้าผีเลย จะแบบให้มันกลัวไงจะให้มันแสบตาตายแต่จริงๆแล้วลืมไปว่ามันตายไปแล้วนะคะ
อ้าว
ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรตายเลย
เง
ก็
่
เราได้หลักฐานมาแล้วนะคะผีตัวนี้คือผีโปรโตไกส์นะแต่ว่าเราไม่สามารถทำ
เฮ้ย
quest crucifix ฮะ
พี่ ไม้กางเขนหมดแล้วอะ เมื่อกี้พี่เอาไปเปลี่ยนที่ใช่ไหม?
เอามา
ใช่พี่เปลี่ยน
อืม ไม้กางเขนเสร็จแล้ว
เอามาเห็นเสร็จแล้วว้าวสุดยอดเลยอะ
ไม่ แล้วพี่ตายไม่
<laughs>
โอ้พี่สละชีวิตเพื่อชาติ
โอ้ค่ะ